อ่ะพอดี3ตอนเนาะคนละตอนเด้อ
อันนี้จะเอาตอนนั้นเด้อ เป่าตัวเดียว3คนกิน
บ่มืด
ทักทายสบายดี FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมสบายดีตอนแรงๆมื้อนี้สิขึ้นป่ากับอิตาดอนแล้วก็ บ่ไกลได้วะขึ้นไปพุ่นแล้วพบเดียวอยู่ก็ต้อง มื้อนี้สิขึ้นไปเพื่อวะ เต็มเครื่องเต็มหยังอ้อทุกคนเลยวันนี้ ขี่รถจักรไป คือเก่ามันสบายขี่รถจักรไปหญ้าแต่ขี้ฝุ่นขี้ดินเท่านั้นแหละเดี๋ยวนี้ เอาออกก่อนทุกคนเลยพี่ตาดอนอ้อมหลัง เพราะว่า เขาท่านเด็กที่ฝุ่นหลายยามนี้ ผู้แหละไปท่าอยู่บ้านบาบุชู บรรยากาศมันนี่ก็ล่มคือเก้าทุกคนเอ้ยผู้แห้งลมแห้งเลย ผู้น่ะที่พูดไม้ทางหน้าผู้ ตัว ตะเวนก็ อยากเห็นแน่บ่อยากเห็นแน่ เพราะว่ามืดลม เฮาได้เดินทางออกก่อนนี่ตาดอนนี่ตาดอนอ้อมามหลัง ผู้แหละไปทาอยู่บ้านบาบุญชู เลยมาหอดทางแต้มเลย พระเจ้าบุญอยู่เฮือนเลยทุกคนเลย เฮือนหาง ช่วงนี้พระเจ้าไปหายไปหน้าหมดส่วนหลายนะ เข้ามาเคยจะฮอดบ้านบ่าวบุญชูแล้วยังเห็นไอ้ตาดอนอยู่ทุกคนเลยตาดอนมามหลัง เข้าได้ไปทาอยู่พุ่นแหละเฮินบ่าวบุญชู จะฮอดบ้านบ่าวบุญชูแล้วได้ พอเห็นหลังคาเฮินแหละ เฮ้อคือหมอนได้ บ่ คือหมอนได้
อาหารว่าง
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 จานว่างติ
อาหารว่างจานว่าง
เออ เอา
เอาอาจารย์มาใส่นะ
ยาโรโตบ่ได้อยู่เนาะ
ซื้อแม่ค้าซื้อลายเด้อ
อาจารย์
มาแล้วว่ะ
แม่ค้ากับผู้สาวหรือว่านะ
สาวล่ะมันยังบ่ได้ยังบ่
อันนี้โอ้ยตาดอนซื้อบิตอเลยแล้วผู้สาวเจอ
สาวส่งอะไรกินเงินได้บ่
ทางบ่ไก่ก็มาเลย ไหนๆหลังนี่คือขี้ฝุ่นได้นี่นะถึกผู้สาวคุมบ่หรือพันรถล่มได้นี่นะ
อ๋อ อันนี้นะพระรถล้มเลยนะ
เบิ่งกันนะป้านนะ ทางมานะพัฒนาเลยได้
เป็นเริ่ม
ไม่แต่ขี้ฝุ่น ว้าวเบิ่งสภาพ
พัฒนาไปไหนนี่
อันภาพพระรถล้มนี่เบิ่งตีนกระดำๆนี่
ตาเปียกแล้วจมสื่อเด้สะพานพักตาเปียก
อันนี้อันไหน
ตอนนี้ตาเล่าน่ะเปียก
ตากระเปียกเลย
ตาเป๊ะแต่ว่าพักบ่เป๊ะพักหาว
บ่ กระรองแพงบ่บันนี่ฮะ
โอ้ยธรรมดาเอ้ย
บ่ได้กันว่ากระดอง
200 ล้าน
200 ล้าน
เมียเล่าน่ะ เราแต่งเท่าได้ก็5 ล้านบ่
อ้าวโอ้ย 4 ล้าน
5 ล้าน
4 ล้าน
4 ล้าน
พอเอาบ่
พ่อนั่นแหละเนาะ
4 ล้านเจ้าขึ้นเบอร์เนอร์ไอเลย4ล้านเด้อ
บ่ไกลว่า บ่ คันว่าบ่ไกลว่า4 ล้านนะเราจะได้จัก12คนแล้ววะ
โลนึงพอดีเหรอเอา
ปานในคนเครื่องได้ปานในคนเครื่องได้
มีเดินบาทเดินต่อผมได้นี่ โอ้หมอจากท้องเป็นนักกีฬาป่ะ
มีก็ได้
แม่นแหละปลามากับเบิดแล้ว
แม่อะไรบ้างไง
ตอนนั้นที่อายเขาว่า
ต่างฟ้าต่างยังนะ
สั่งซีสั่งเข้าได้คู่เขาเลยงาน
มีลาเลย
เออ
ตัวหาคือจักคน
คือผู้ใหญ่เลยเนาะ
อ้าวธรรมดา
บิดญาณอายแล้ววะ
บ่ โอ้ย
อีแม่
ปล่อย
ว่า
เป็นได้
ไผเกาะอันนี้นะไอ้แม่ทำ บ่ไกลอันนี้ล่ะมันจอยมันเป็นเบาหวาน
บ่ปล่อย นี่บ่
แม่นบ่
ตะไคร้
ฮะ
ปล่อยให้อายเด้อเสียชลาให้อายเป็นเจเออ
โอ้ยแน่มันแล้วโอ้ย บ่ได้เลย
อะโกย
เออ
ญาติเพิ่นบ่ได้เท่านี้ฮัน
เออ
อันตรายโอ้
อันนี้บ่ได้มักแบบนั้นได้มอบกันแล้วแหละ
เสีย เสีย
บ่ได้
เสียชลาให้อายเป็นเจ
บ่คือใจน้องกับเมียก็บ่อยู่นะ
สาว อันยังก็
เออ
ก็สิเสียสละให้ซะ
สาวยังก็
สาวยัง
บ่าวใกล้นี่ขนาดเลยว่าเรื่องผู้ชาวไร
หยอดตาหยอด
สาวไปเรื่องมักได้
ห่านเพิ่นจื้อซื่อเท่าใด
ถ้าหยอดตา
ฮะ
ห่าน
หยอดตา
ปัดตา
เออปันตา
บ่ได้
ห่าน
อีผู้นึงเด้
แพง
เพิ่นจื้อ
อันนั้น
ก็แพง
ซื่อเท่าใด
โอ
ลาวาซิว
้
สาวอันน้ำตาล
แพงก็แพงปันตาเพิ่นน่ะเด้
แล้วล่ะ บ่ได้
อ๋อเป็นปัดตา
ปตาก็จะแต่ว่าชาวอันปตา
บ่เพิ่น แบบว่าเมียบ่อยู่น่ะก็เข้าใจอยู่ดอกเฮาน่ะโกย
เออ เจ้ายกก็เป็นเจ๊
ยอมเสียสละซะ
เจ้าปิญญาตเปล่า
บ่
หัก
เปิดเผยความหักเด้อ
ลักไว้ได้
หลักไว้
อัน พอนั่งนี่เพิ่นไปนั่งแซงกันเลยได้
เอ
เห็นแนวนี้ได้
อ
ตอนเช้าย่างมาเนาะ
ໂອ້
ຕົບໃຫ້ນີ້
ຕົບເຈົ້າໄດ້
ໂອ້
ຢ່າ ຢ່າໄດ້ ອັນອາຍ ອັນອາຍບໍ່
ເອີ
ລາວວ່າອັນອາຍ ອັນອາຍເນາະ ເຈົ້າຢ່າ ເຈົ້າຢ່າ ອັນອາຍລາວວ່າ
ທີແລກນັ້ນເຊົ້ານະວ່າຢາກມານັ່ງນະຫັ້ນເນາະ
ເອີ
ເພິ່ນລະເຫັນອັນນີ້
ເອີ
ເພິ່ນ
ຄຸຍຕາຍແທ້
ຄົນເຮົານະ.
ໂອ້ ບ້ານນີ້ກໍລະຫຼາຍຫຼັງຄາຢູ່ເດ້ທຸກຄົນເລີຍ 50 ປາຍເຂົາເຈົ້າວ່າ. ອັນນີ້ເຮືອນບ່າວຈັກທອງ. ໂອ້ ບ້ານກວ້າງເຕີບພຸ້ນ.
ໄດ້ແລ້ວທາງອອກນະ ແມ່ນໄປຮັບຜູ້ສາວສັກໜ້ອຍແລ້ວບໍ່?
ລາວໄປແລ້ວລາວວ່າໄດ້ ລາວໄປແລ້ວລາວວ່າໄດ້. ເອີ ຈັກທອງວ່າວີຂ້ອງກໍຢ່າເດີ ມື້ນີ້ເດີ ລາວໄປແລ້ວ.
ລາວວ່າໄປແລ້ວແຫຼະ ຄັນບໍ່ຢາກຕາຍ.
ໄດ້ເດີນທາງອອກທຸກຄົນເລີຍ ນີ້ກະໄປພຸ້ນແຫຼະ ໄປພັກຢູ່ຈຸດທີ່ເຮົາພັກງວດກ່ອນນະ. ຕອນນີ້ກຳລັງຮອດໜອງຕູ້ທຸກຄົນເດີ. ໂອ້ ຝຸ່ນກໍຫຼາຍ ຂີ່ລົດເຈິກໄປເຈິກມານະ ຂີ່ລົດຈັກເຈິກ. ເອົາໄປເດີ.
ໃຫ້
ເຫັນບໍ່?
ເອີ ເກັບມາກັນນະ
ມາຫຍັງ?
ກ້ຽງ
ຊິເລືອກໂກປານໃດ?
ເດ້ ນັ້ນນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ຮະ?
ແມ່ນບໍ່?
ຢູ່ຕິດກັບກົກໄຮ.
ໄປ ໄປ ໄປຖ່າຍຕະດອນ ດາວຈັນພຸ້ນແຫຼະ. ຕະດອນຢາມແຮງບໍ່?
ຢາມແຮງ.
ເອົາໄປກ່ອນ. ໄປນອນເຈີ.
ໝ່ອງເກົ່າ.
ຫົວກົດ.
ໂອ້ຍ ວ່າຈະຈົກໃຫ້ຜູ້ສາວກິນຢູ່ຄືນນີ້ ເສຍດາຍ.
ມາຮອດທີ່ພັກທີ່ເຊົ່າແລ້ວບັດນີ້ ມາພັກຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ມັນມີນ້ຳໃສເດ້ ນີ້ ຫ້ວຍຕິວ ງູຕົກອ່າງໂຕນີ້ນະ. ມາແລ້ວເຮົາຊິໄດ້ໄປຫາເລາະເບິ່ງກຸມໄຮກ່ອນ ຊວນຕະໄກ່ໄປມື້ນີ້ ໄປກຸມໄຮນະ. ເລາະໄປເບິ່ງກຸມໄຮກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ຊວນຕະໄກ່ໄປມື້ນີ້. ເບິ່ງກຸມໄຮແຖວໜອງຄານີ້ແຫຼະ ເຮົາມາກ່ອນນີ້ນົກເປົ້າເຫັນຢູ່ຫຼາຍ. ອັນນີ້ມື້ນີ້ເສຍໃຈແລ້ວ ມັນສວາຍແລ້ວ ມັນຊິມີບໍ່ ເຮົາຊິໄດ້ເລາະໄປເບິ່ງກ່ອນ ໄປຫາຢູ່ຫາກິນ. ມີນົກຢູ່ບໍ່ທຸກຄົນເອີຍ ຄືຊິມີນ້ອຍຢູ່ ສຸກສວາຍໆນະ ນົກກໍໝົດແລ້ວຈັກ.
โอ้โหกูให้เลยทุกคนเลย นกเป่าจะออกหมดเลยยังแต่นกปลิว มาให้มันจะโหยเลยจักนี่ เห็นอยู่นกทุกคนเลยนะ ตะไคร้ไปช่อยเลย กระลินก็มี นกตูมก็เห่านะ โอ้ลมแห้งเนาะงาไม้หักบลาบรีบลาบรีบพูดอะ ปลายไปทุกคนเลย นกก็มีเห่าก็มาให้นะ
พี่แม่มันอิ่มนะมันชาย
มันอิ่มมันเนาะมันสวายเลย ว่าตอนนั้นเชื่อนกเป่าเห็นอยู่เลย
เออ มันอยู่กลางดงนะนี่
นกเป่านกกระโตงลายอยู่ คือแค่มันอิ่มแล้วนี่นะ
แต่ละผุบๆอยู่เนาะ มันเขาอะนะ
นกกับพี่เฮาทุกคนเลยเฮาสิได้เลาะไปพุ่นแหละเลาะห้วยโดนพุ่นไปเบิ่งกกทางอัน ปลายห้วยโดนพุ่นมันสิเป็นบ่นะ คือมางดก่อนนะบ่วาดเว้า มันเป็นอยู่มันทันสุกว่ะ เฮาสิเลาะไปพุ่นแล้วก็ตะไคร้ ว่ามีแต่หมอยหมูหอยผ่านไว้เนาะ เลาะห้วยนี่ โอ้หมูลงห้วย นะหอยเก่าแล้วเนาะ หอยหมูหอยฟาน โอ้ภาษาแบบนี้เป็นตะมีป่าตะไคร้ นี่ ป่ามันเฮาเงือบหินนี่ อ๋อ คืนนี้ได้หมูเนาะ นี่คืนนี้เนี่ยเบิ่งนะ เป๊ะๆอยู่ อ๋อทุกคน มันเห็ดดอนนี่นะขนาดเลย เมื่อคืนนี่ตามเบิ่งนะ นี่เลาะโหยนี่ เห็ดตัวนี้ ก็เมื่อคืนนี้เลยนี่นะ ทุกคนนะ หอมดอกไม่เลย นี่คือนี่ โอ้สุขใจหากระดุดมือเสานี่หมูนี่นะ หมูมันใหญ่ไปเลยเดี๋ยวประมาณเสาะปลาย โอ้หาดูตามห้วยนี่ขนาดเลย ปลาตุโลห้วยนะทุกคนหมู เด็กหมุนมาเลยเดียวนี่ มันไม่เนื้อคืนนี่ คืนนึกเสานี่หมูตามเบิ่ง พอหมูเลยทุกคนเลย นี่อยู่ในที่นี่นะ กูไปเลยพอตัว โอ้ดูตามห้วยนะนี่ พอหมูหลายตัวเลยนะ โอ้เลาะมาพอหมูทุกคนเลยกึกไปเลย ประมาณ3 โตหมูนะ มันดูตามห้วยนี่นะ พอมันล่มพอมาพอมันลงไปก่อน โอ้เลาะมือสาวมือแรงเจอรถหมูนี่ แถวนี้มันดูดเก่าแล้วแถวนี้แถวผ่านมานะป้าใหม่ๆเลย ก็หินนี่ก็พูนไม่รู้ทุกคนเลย ธรรมชาติแห้ง ไม่หมดเผาทุกคนเลย ไปสูงแล้วเลย ตะไคร้ซอยบ้าง เผาหลายโตแล้วเลย โอ้ตะไคร้ปิดซอยเบาลงเลยทุกคนเลยเบิ่งก่อน ตกตรงนี้แหละ พอไก่กระสะลายขนาดเลย โอ้แถวๆนี้แหละ ได้ดอกเป่าตัวนึงทุกคนเลย มันตัวนึงเลยทุกคนเลยดอกเป่า หมานกเป่าตัวนึงทุกคนเลยเลาะมือบาดนี่ มือหากินข้าวกินเผื่อแล้วแหละ ตอนแรกสิมาใหม่มาเฮ็ดห้างเลยบาดนี้ เลาะมือคนทุกคนได้หาอยู่กิน ได้นกเป่าตัวนึงถือว่าหมานเป้านกเป่าเป็นร้อยโลด ได้ตัวเดียวยิงเตะพละเลย หอตีผักที่เช้าเลย แต่ดอนตื่นหรือบ่ ยังได้ตื่นอยู่ เนาะ นึ่งข้าวเนี่ยได้ ดังอยู่นี่มีคนซอกกระเจ้าได้ น้องเงาไหมผู้
เบิ่ง
อ่ะลงไปเปลี่ยวไหม
อืม ทำซุ
ไปนะเลย โอ้ เยอะข้าวได้แล้วก็ย้ายพุ่น
อืม
เอาข้าวก็ข้าวเย็น มาอุ่นเซอ เอ็นเลิกกินบ่ไก่
ปิ้งปิ้ง
ปีงเนาะ
มันครับนี่
ยามนี่มันเลย ก็เหาะก็มันในยามนี้ได้
หินอันนี้เพื่อพ้นผ่าก็ได้
เอ็ดเพื่อตัดให้จอกบ่ อีตลอดว่าไปเอาอันนั้นยังไปอยู่
ไปไหม
นานเปื่อยเขาก็เนาะ
โอ้มันอันนี้เด้ จำกับหมูโลด
สมุบานบ่
จำหมูบาน
ไก่บ้านหน้าอยู่จากเกโมยเป็นมาได้
มันจะท่า
กูได้ใส่นามสกุล
มาแล้วก็นึ่งข้าวเป่าไผ่แล้วเนาะ
เออเดี๋ยวมันได้
โอ้ ไปแต่นัดได้เนาะ
<laughs> พายตะนัดเลยพายดิ
แม่น ทรมานปานนี้ก็เนาะ
เนาะปีกนกเป่ามันขนาดเนาะยามนี้เนาะ
โอ้ย
ลาบโอคักเลย
ชุดมันชุดมือนะ อ่ะพอดีซ้ำตอนเนาะคนละตอนเด้อ
อันนี้จะเอาตอนนั้นเด้อ เป่าตัวเดียว3 คนกิน
บ่มืด
หิวหิว
บ่ได้อยู่ธรรมดา
โอ้มันคักขนาดเนาะ
บ่ดอนบ่กินบ่เนาะ
เราไปกิน
จงไว้เป็นข้อหนึ่ง
กระบูมันน่ะเรามักโขมัน
ขึ้นก็ลง
เดี๋ยวจะหน่อย ไปเผาอยู่ก้องให้เด้อ สองคนเนาะ ไปเลย เห็นเป็นซุ้มนะครับอยู่ เทิงนะรถ มันสามารถยิงทั้ง ไก่ควาทั้งเงิน ทั้งไก่ทั้งยังได้แบบ ตัดที่ว่ามันลงมาหากินมันง่าย
ไก่กับเฮาหลายเนาะเทเบิ่มสะหลาย
อยู่หลุม ไก่ครับ อ๋อ
บางคันมันอูนะ
แล้วก็ เอาไปยิงอยู่หันเดี๋ยวสิย้ายไปอยู่ไกลๆเลย อยู่ที่มันไกลพอ เขาเลาะไปเมื่อเช้าไปเจอกงไห้ในหันไปเลย
มื้อเช้าก็เหาะอาจจะเฮาหลายเนาะ ตอนแรกนี่ก็ห้ามจากเหาะนะ
เออแม่น ยันเข้าอยู่มันให้ใหญ่พอ จับบ่มือจับบ่มือมันให้
ถ้าก็เหาะถ้าไก่ป่าเลย ฟันก็เฮาจาก ฟันเฮาจะจวดเลยโว้มันต่ำกูไหม
แบบบ่ได้ยิงเลยบ่ได้แบบง่ายๆ
ได้แบบง่ายๆเลย แซ่บบ่ไก่ แซ่บบ่
โอ้สุด
มันเนาะปีนกเป่าเฮ้ย เสลอจงให้ตาดอนนะ
ๆได้ลาบได้นะ
ตีนมันบ่
แล้วปกติเดี๋ยวนี้
เรามักตีนมันได้ กับกะปิมัน ปิชุดมันนั่นละเว้า
โอ้คนมักเด้อนะบ่
เรายังไปไว
เอาไว้ให้สองขาซะ
สองขาพอ ตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอได้ไหมขอบใจที่ติดตามนะครับชม